ชีวิตจะมีขึ้นและมีลงเป็นธรรมชาติของมัน แต่วิธีการที่เราคิดก็คือเราอย่าคิดให้มันลง เราต้องคิดให้มันขึ้นอย่างเดียว หมายความว่าทัศนคติเราต้องบวก พอบวกก็จะขึ้น พอคิดลบก็จะลง ผมเห็นหลายคนโพสต์โควิดทุกวันเลย เจอหน้าพูดแต่โควิด พูดแต่โควิด พูดแต่เรื่องโรคร้ายแรง ทำให้หดหู่ วันนี้ผมพยายามจะไม่เสพข่าวแบบนี้ พยายามจะมองหาโอกาสในการทำงาน พยายามจะมองหาสิ่งดีๆในชีวิต โอกาสอะไรบ้างในยุคนี้ โอกาสอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วผมก็มองหาแล้วผมก็พยายามที่จะโฟกัสไปที่มัน ปรากฏว่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยเดินหน้าด้วยดีได้ วันนี้อยากจะฝากทุกๆคนนะครับในเรื่องของปัญหา อย่าจดจ่อปัญหา ถ้าคุณจดจ่อปัญหา ปัญหาจะใหญ่ขึ้น ถ้าคุณจดจ่อโอกาส โอกาสก็จะใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกัน ผมพยายามพูดอย่างนี้กับหลายๆคน หลายท่านก็ไม่รับ หลายท่านบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอก มันปัญหามันอยู่รุมเร้าคุณจะหลอกตัวเองได้ยังไงคำพูดนี้ดีมากนะครับหลอกตัวเอง ตอนที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราก็หลอกตัวเองครับว่าเราสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะอนาคตจะไม่เกิดขึ้น เดินไปข้างหน้าวิสำเร็จแน่นอนคุณก็หลอกตัวเอง เดินไปข้างหน้าล้มเหลวแน่นอนคุณก็หลอกตัวเอง ไม่ว่าจะยังไงก็หลอกตัวเอง แต่จะหลอกทั้งทีหลอกให้ดีดีกว่าไหมครับหลอกให้มันว่าเราสำเร็จดีกว่า ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือข้อคิดที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็วันนี้เองในส่วนของการทำงานที่ผมวันนี้ผมก็ภูมิใจมากในส่วนที่ผมทำงานอยู่ในส่วนของ ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ประกอบการหลายท่านโดยเฉพาะผู้ประกอบการในจังหวัดชลบุรีและผู้ประกอบการในหลายๆจังหวัด ซึ่งผมเองก็เป็นวิทยากรบรรยายสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆองค์กรและหลายผู้ประกอบการ วันนี้ผู้ประกอบการหลายคนเขาอาจจะหมดหวังหรืออาจจะท้อแท้ แต่วันนี้โชคดีที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสช่วยผู้ประกอบการให้เติบโตแล้วก็มีความหวังในการทำธุรกิจต่อไปได้นะครับในจังหวัดชลบุรีเองผมก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการหลายท่านให้มารู้จักกันมารวมตัวกันเพื่อสร้างสังคมดีๆแล้วก็รู้จักกันแล้วก็แนะนำลูกค้าซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในกลุ่มผู้ประกอบการครับวันนี้ครับผมอยากฝากทุกคนครับไม่ว่าท่านจะเดินอยู่ทำงานอยู่วิ่งอยู่หรือเดินอยู่วันนี้โอกาสอยู่ทุกๆเส้นทางความสำเร็จไม่ได้หมายถึงว่าสำเร็จแล้วคือจุดสำเร็จแต่ความสำเร็จคือระหว่างทางที่เดินไปนั่นแหละคือความสำเร็จเพราะสิ่งที่เราได้รับระหว่างทางนั่นแหละครับคือบทเรียนคือสิ่งดีๆที่เราได้ learning เราได้เรียนรู้ต่างๆนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตครับสุดท้ายอยากฝากเลยครับคุณทำงานเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าวันนี้คุณไม่เป็นคนดีก็โอกาสสำเร็จยากครับจะสังเกตหลายๆคนนะครับทำงานเก่งมากมีโอกาสเยอะมากแต่ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงบางครั้งอาจจะละเลยในการที่จะพยายามช่วยเหลือคนอื่นหรือมุ่งมั่นในการทำความดีหรือเปล่าวันนี้อยากฝากครับผมเองก็เคยพยายามทำงานหนักมากมายแต่ว่าในอดีตก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมายนะฮะวันนี้คนดีของเราคืออะไรการรักษาศีล 5ถ้าเราสามารถรักษาศีล 5ได้ทุกอย่างจะดีมากเลยครับ ลองทำดูก็ได้นะครับในอดีตผมก็ทำผิดมาทุกข้อเลยแต่พอเราลองกลับมาแล้วลองทำดูง่ายๆครับข้อไหนยากทำข้อนั้นก่อนผมอ่านหนังสือเล่มนึงกินกบตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อนงั้นข้อไหนทำยากทำข้อนั้นก่อนเลยถ้าคุณทำข้อนั้นสำเร็จเพียงข้อเดียวข้ออื่นจะเป็นเรื่องเล็กนะครับก็อยากฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ร่วมกัน มองโอกาสทำความดีและอย่าลืมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กระตือร้นและทุกคนจะมีชีวิตที่ดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ